โอ้ยประทานโทษนะคะ เป็นอะไรคะเนี่ย สงสารนะเนี่ย นั่นน่ะ
อบายดีมั้งครับ
อยากรู้ว่าเขาว่าเป็นอะไรคะเนี่ย
เป็นขอทานครับ
เป็นขอทานโอ๊ยตายตายตายแล้วทำไมถึงเป็นขอทานล่ะคะ
ผม ไม่มีเงินครับ
แล้วทำไมถึงไม่มีเงินล่ะคะ
ผมจนครับ
ทำไมถึงจนล่ะคะ
ไม่มีจะแดกอ่ะ
ขอโทษค่ะถามเยอะไปหน่อย พอดีว่าฉันนี่นะคะมีเงินติดตัวอยู่100ฉันให้คุณนะเก็บเอาไว้นะคะ เอาไว้ซื้อขนมกินค่ะนี่ค่ะแบงค์ร้อยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันน่ะใจบุญค่ะเอาไปเลยค่ะ
ไม่มีอะไรไอ้นอกจากรอยยิ้ม
ชื่นใจค่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะอันนี้ค่ะ100นี่ค่ะเก็บเอาไว้นะคะค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ
โตลิ้นได้ครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนะ
บัตร
ครับ
โอ้
บอกกูหลับอยู่
เลิศด้วย
ครับ อ๋อ อืม
นี่
โรงเรียนอีสอนราม
สงสัย จะเมาอ่ะ
นี่ครับ
โนมา
แม่ค้าขายผลไม้อยู่ที่ตลาดครับ
โรงเรียนอี โรงเรียนอีสอนรามครับ อ๋อ ไปด้วยกัน
นอน
ไปด้วยกันเร็ว
ง่วงนอน นี่ง่วงนอน ไม่เป็น พี่แล้วหมอใครมา พี่เคยใช้ไหมอ่ะ
เออ เอามาถ่ายรูป
ครับ
ครับ
รอ
รู้เรื่องครับ
ปวดหัว
พี่ง่วงนอน
เนี่ย อ๋อ
ดีนะพี่ได้พี่คนนี้แล้ว
ขอบคุณครับ ครับพี่
โชคดีของกูแท้ๆเลย พี่ครับ
อ้าว
ไม่ร่วง
แล้วทำไมไม่เอา
บาย ครับ อย่างเรื่องครับ พี่ล่วง
แล้วทำไมไม่เอาล่ะคะฉันให้คุณนะคะ
ไม่ใช่ผมเอาผมหยิบมา
โอ้ เห็นคนนั้นไม่สนใจตังเลยนี่ฉันให้คุณค่ะเก็บเอาไว้นะคะ
อืม
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ไป
ได้แล้ว
รอหญิงว่าจะมาสักทีเนี่ย
นี่ นี่
เอาอีกแล้วทำไมไม่เก็บให้มันดีๆเนี่ยฮะ
หยิบแล้วมาอี
แล้วทำไมไม่รับให้มันดีๆฉันให้คุณเนี่ยฉันเต็มใจให้คุณทำไมคุณไม่เต็มใจที่จะรับล่ะคะ
รู้แล้วอ่ะ
นี่ค่ะฉันให้คุณนะคะนี่ค่ะ เออ หญิงถึงไหนแล้วเนี่ย เออนานนานจังเลย ปะโถไอ้เจ๊หมายเอาของกูซะจริงๆเลยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้แค้นให้
เออ
เรียบร้อยหรือยัง
นี่ขอทานใช่ไหมคะ
เปล่าครับผมขอเงินครับ เอาเงินอย่างเดียว
ก็นั่นแหละค่ะ
เออ
เมื่อเช้าเนี้ยกินข้าวมาหรือยังคะ
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะแอบอ๋อง
จริงเหรอคะอุ้ยน่าสงสารมากเลยหิวข้าวไหมคะ
หิว
หิวเหรอคะ
หิว หิว
หิวอะไรนะคะ
หิวหิว
หิว
หิว
หิวหิวสิ
อ๋อ
หิวอีครับ เอาหมูอีด้วย
หิวใช่ไหมคะรอแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่ะ
ไม่ตายกินข้าวเลย
ทำอะไรน่ะ
เออให้กินนมเหรอ
คุณคะอ่ะนี่ค่ะ
อืมไม่แดก อะไรอ่ะ
ช้อนค่ะรับไปสิคะ
อืมจับตรงไหน เอา
อ่ะ
ข้าว
ฉันน่ะมีช้อนให้คันหนึ่งแล้วก็ไปหาข้าวแดกเอาแล้วกัน
ก็
ก๋วยเตี๋ยวจ้ะกะเพรา
หญิงเอาเลยคะ
ทำอะไร